อันนี้จะตัก
อ้าวมาเริ่มตักใส่อันนี้สินี่นิว
นี่ใส่นี่ลูกใส่นี่อันนั้นหนูก็จะชิมให้ได้หนูก็จะชิม มีว่ามันจะหมดก่อนที่มันจะได้กินไอศครีมมาลูก อ่ะหนูไปตักใส่ในนั้นเหรอจากในนั้นเหรอ
ว้าว
โอ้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 
เด็กชอบกิจกรรมนี้มากเลยนะคะ แบบตักน้ำใส่อะไรก็ได้เนาะ ชอบ
ชอบ
ชอบหมดเลย
นี่มันจะมีหูด้วยนะนี่นิว มันหูกระต่ายเอ้ยมันหูหมี เนี่ยตักให้มันจนนี่เลยเวลาเราเอาน้ำแข็งออกมันจะมีตัวนี้ด้วยเดี๋ยวตอนเย็นมาเรามาดูกันว่า มันจะมีหูกระต่ายไหม นี
โอ้ย่น่ารักจังเลยค่ะ
นี
ทีนี้เอาให้เต็มเลยนะคะ
่ นี่เต็มยังลูกเต็มแล้วเต็มแล้ว
อันนี้เต็มแล้วเหรอเอาใส่ไข่อีกไหมมามี
เต็มแล้วค่ะ
ที่เหลืออยู่ในแก้วอะค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่อยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โหเด็กก็กินค่ะ <laughs> ชอบใช่ไหม นี่นิวนี่นิวนี่นิว <coughs> ชอบกินชอบกินไอติมไมโล ก็เลยต้องทำอย่างนี้ เอาไมโลมาชง
นี่
ว้าว
เอาใส่ในนี้ได้ลูกนี่
ว้าว
โอเคเอาใส่ในนี้ได้ เราจะได้เอาใส่ในช่องฟิตทีเดียวเลย
ว้าว กิจกรรมวันหยุด ของเด็ก
ทำไมหนูไม่เอาใส่อันนี้ล่ะลูก
ๆเอาเทเลยดีไหม
มันจะได้เร็วๆนะมา
ใช่ค่ะ
มีเทเลยมาลูกมา ให้มามีเทเลยนะคะ
มามีเทฝั่งโน้นไม่ได้หรอคะ
อ๋อมันมองไม่เห็นเหรอขอโทษ
ใช่
อันนี้มันเหลือแค่นี้เราเทใส่ในไอ้ไข่เลยนะลูกนะ
ไข่
ให้หมดเลยนะลูกเนาะ นี
นี่
่
เราจะมี
หมดแล้ว
ภาชนะแบบไหนก็เอามาใส่ได้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซกัน
พอแล้วลูกเดี๋ยวเราจะไปในนี้เดินตามมาเลยเนี่ยจะไปใส่ในช่องฟิตละ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
พอแล้วลูก หนูจะเอากินเหรออันนั้นอ่ะ หนูตักไว้กินเองไหมล่ะ หนูจะเอาไว้กินไหมเอากินไหม
ใส่อันนี้ก็
อ่ะเอาใส่ให้อ่ะ พอแล้วยังพอแล้วนะ
พอแล้วไปใส่ตู้เย็นกันลูก
เอาไปใส่ตู้เย็นก่อนลูกเอาไป
นี่นิวขาพอก่อนค่ะ
ใส่ในตู้เย็นก่อนลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยวหกหมดค่ะไม่ได้เล่นนะน่ะ
ไม่ใช่มันอันนี้มันพอแล้วลูกมันพอแล้ว
โอเคพอแล้วค่ะไปค่ะไปค่ะเอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะลูก
ไปเอาใส่มาเอาใส่
จะได้เอาไปใส่ตู้เย็น
มาเอาใส่ในจานเอามาใส่ในจานนี่มา เอามาใส่ในชามนี่ หยุดโอเค
นี่แล้วเราก็จะเอามาใส่ในตู้เย็น
ใส่ในตู้เย็นแล้วนะ เอาใส่ในนี่เลย
ไป
มันเย็นอยู่แล้วไป
นี่ก็เอามาใส่ในช่องฟรีซไว้นะคะ รอตอนเย็นสักประมาณ
สัก4 ชั่วโมง อะไรนะลูก
ไอ้ที่มันไม่มี
อยู่ในตู้เย็นที่เราใส่กันไว้เมื่อวานน่ะลูกที่เมื่อวานน่ะที่เราอ่ะทำกันไว้ใช่ไหมลูก เมื่อวานน่ะ หม่ามีกับแม่หมิวอ่ะ เอาไอติมใส่ไว้ในตู้เย็นแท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 นว้าวใช่ไหมลูก มาดูกันนี่ มีไอติมไข่ไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหมคะอันนี้นี่ปิดประตูปิดตู้เย็นให้หน่อยค่ะปิดได้ไหมคะ โอเค มา นี่ มาดูกันค่ะ เอาลงมาค่ะลูก อะไรนะลูก หนูจะเอาไข่ไดโนเสาร์เหรอ ไข่ไดโนเสาร์อุ้ยมันจะได้ไหมเนี่ยแมวออกยากจัง ไข่ไดโนเสาร์แล้วกับพี่หมีอุ้ยพี่หมีก็ออกยากอุ้ยมันแข็งอะลูก แข็งติดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง มันเป็นไอติมอะไรลูก ไอติมไมโลใช่ไหมคะ ไอติมไมโลใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอ้โหมันจึงขนาดนั้นเลยเหรอ ลองเอาช้อนอุ้ยมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งหรือเปล่าลูกเนี่ย นี่ ไอติมไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
แล้วข้างหน้ามันเป็นอะไรนะ
ข้างล่างมันก็เป็นไข่ไดโนเสาร์ไงคะ
นี่
ไหน มันก็มีไมโลติดอะลูกที่น้ำไมโลหกไว้ไงลูกนี่ นี่อันนี้จะเป็น ไอตัวยิ้มใช่ไหมลูกนี่
อันนี้มันจะเป็นอันนี้นะคะ
จะออกได้ไหม อันไหนอะลูก ออกได้ไหมคะ หนูจะกินอันไหนดี หนูจะกินอันไหนคะหนูจะเอาอันไหนออกมาชิมก่อนลูก อันไหนคะ
นี้
อันนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาช้อนให้นะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย มันจะตักได้ไหมเนี่ย มันก็ละลายแล้วนะคะ มันเริ่มจะละลายแล้วนะ
หนูตักไม่ได้
นี่ไงลองชิมดูลูก ลองชิมไอติมไข่ไดโนเสาร์ดู เอาจับให้อ่ะ อร่อยไหมคะ ลองชิมดูค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย โอเค งั้นเราขอตัวไปกินไอติมก่อนใช่ไหมคะลูก
สวัสดี
เอ้า <laughs> โอเค งั้น bye bye เพื่อนก่อนลูก bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม
กด ช่อง
ช่องนานา
ช่องแม่ชินานาด้วยนะคะ
ช่องแม่ที่นานาด้วยนะคะ
โอเคค่ะ